สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lin Xili
วันนี้วันศุกร์ ศุกร์อีกแล้ว วันศุกร์ที่เท่าไหร่จ๊ะ
วันศุกร์ที่สอง
เดือน
สิงหา
พศ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ถูกต้องค่ะ แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาทำการบ้านหุ้นเหมือนทุกครั้งนะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแบ่งไม้ซื้อขายหุ้น อืม งงไหม งงไหม งงไหมลูก
แบ่งไม้ซื้อขายหุ้น
เออแบ่งไม้ซื้อขายหุ้น นึกออกหรือยัง เป็นไงบ้าง เดี๋ยวลองมาคุยกันดูนะว่าหนูยังจำได้แค่ไหนกับการแบ่งไม้ซื้อขายหุ้นนะ กรณีศึกษาของวันนี้คือ BCP อ่ะ ทีนี้เรามาเริ่มจาก Time Frame Day ก่อนนะ Time Frame Day เป็นยังไงบ้าง หนูลองอธิบายตัวนี้สิ
ตัวนี้ อืม เป็นขาลง สโตตัดขึ้น เหยียบเส้น
อืม แต่ตัวเนี้ยซื้อได้ยังลูก ตัวเนี้ยเข้าได้ยัง
ยัง
เพราะว่า เพราะอะไรลูก
โลมันยังลงอยู่เลย
เออ โลมันยังลงอยู่เลย มันยังไม่ยก มันยังไม่แบบ มันจะต้องโลอ่ะไม่ต่ำกว่าเดิม แล้วเราค่อยเข้า หรือว่ามันเริ่มจะยกแล้ว แต่คราวเนี้ย ตัวเนี้ย ม้าเอามาทำเพราะอะไร เดี๋ยวเราดู step ต่อไปนะลูก step ต่อไปก็คือเราขยับ time frame นะ ให้เป็น time frame week อ่ะ เป็นไง พอเป็น week แล้ว หนูเห็นอะไรบ้าง เป็นไงลูก
เป็นขาขึ้น สโตตัดขึ้น เหยียบเส้น
อืม เริ่มเข้าเขาอย่าง ตัวนี้กลายเป็นขาขึ้นแล้วนะ ไม่ใช่ขาลง เหมือน time frame day แล้ว เพราะดูที่ week แล้วมันเป็นขาขึ้นนะ แล้วก็แท่งที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้วอะ มันเป็นแท่งแดงหลุดจากเส้น อี เอ็ม เอ สีแดงคือ
อี เอ็ม เอ สองร้อย
เออ แต่ว่าสัปดาห์เนี้ย มันปิดเขียวเต็มแท่ง ปิดอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อย สวนขึ้นมาเลยแท่งสวนขึ้นมาแล้วสโตก็จวนจะตัดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยเอามาเฝ้าได้ แต่ดูใน time frame ที่ใหญ่ขึ้นลูก แสดงว่าเราซื้อเล่นระยะกลางได้แล้วนะ เราลองเปลี่ยน time frame อีกนะ ขอเป็นมันเลยลูก time frame ใหญ่ เป็นไง เห็นอะไรบ้าง
เห็น เป็นขาขึ้น
อืม
สโตตัดขึ้น แล้วก็เหยียบเส้น
อืม พอเป็น time frame นี้จะเห็นว่าสวยไหมลูก
สวย
เออ จะสวยกว่า time frame อื่นเลย time frame นี้ เพราะว่าแท่งแดงที่ผ่านมาเนี่ย มาแตะตรงเส้น อี เอ็ม เอ สีอะไร เนี่ย สีเหลือง
อี เอ็มเอ แปดสิบเก้า
เออ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า แล้วก็เดือนนี้สัปดาห์แรกก็มีการเปิดเขียวขึ้นไปแล้ว แต่ว่าแท่งเทียนแท่งนี้มันยังไม่จบ เพราะว่ามันเป็นแท่งรายเดือน ก็ต้องรออีกหลายสัปดาห์ถึงจบ แต่ว่าสโตนี่เริ่มแตะกันแล้วนะ แล้วก็มายืนอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า แล้วมีการเด้ง ตัวนี้ก็เลยน่าสนใจลูก ตัวเนี้ยราคาปิดอยู่ที่กี่บาท ตอบสิ
ราคาปิด อยู่ที่ สามสี่จุดเจ็ดห้า
ถูกต้องลูก ตัวเนี้ยถ้าเราจะเข้าซื้อเนี่ย stop loss จะอยู่ตรงไหน กี่บาทลูก
สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า
เออ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า คือจุด stop ของเรา ตัวนี้เราเห็นว่ามันเริ่มสวยแล้ว คือถ้าเราจะซื้อราคาที่ สามสิบสี่จุดเจ็ดห้า stop สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เราจะโดน stop loss เนี่ย กี่บาทลูก ตัวนี้ โดนกี่บาท
สต็อปลอส
ใช่ ซื้อ สามสิบสี่จุดเจ็ดห้า ไป stop ที่ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เนี่ย กี่บาท
สามบาท
สามบาท ถูกต้อง คราวนี้ม้าถามว่าถ้าเราซื้อหุ้นตัวเนี้ย ซื้อทั้งหมด หนึ่งหมื่น หุ้นล่ะ แล้วเราไป stop ตรงเนี้ย สามบาท เพราะฉะนั้นเราจะขาดทุนทั้งหมดกี่บาทลูก
สามหมื่น
เออ ใช่ลูก เพราะเอาตัวเลขง่ายๆ ซื้อหมื่นหุ้นขาดทุนหุ้นละสามบาท ก็คือสามหมื่นเยอะไหมลูก อ่ะ คราวนี้เราก็มาดูว่าวิธีแก้ทำยังไงดี เพราะว่าตัวเนี้ยมะเห็นมันสวยแล้วอยากจะเข้าอ่ะ แต่ stop ก็เยอะเหลือเกิน เดี๋ยวถ้าเราไม่เข้าแล้วมันวิ่งไปเราก็จะเสียดาย วิธีแก้คือ
คือ
ทำยังไง นึกออกยัง
นึกไม่ออก
โอ้ยังไม่นึกไม่ออกอ่ะ มันก็คือแบ่งไม้ไงลูก แล้วก็เข้าแบบแบ่งไม้ คราวนี้เราก็มาดูว่าการที่เราจะแบ่งไม้เข้าตรงเนี้ย เราจะดูได้ทั้งหมดสามกรณี กรณีแรกคือ ถ้ามันย่อ ย่อลงมา เราก็จะรอรับข้างล่างใช่ป่ะ แต่ถ้ากรณีที่สอง มันเปิดขึ้นข้างบนล่ะ แล้วเราจะทำยังไง เราจะซื้อ ถ้าไม่ซื้อที่ตกรถนะ ตกรถแปลว่า
แปลว่า แปลว่าอะไร
ไม่ได้ของไง ของไปแล้วมีแต่เราไม่มีของนั่นเรียกตกรถแล้ว ถ้าเราไม่ซื้อก็ตกรถทำไง ถ้าเกิดว่ามันขึ้นไป วันนี้จะสามก็คือยังไม่แน่ใจ ไม่รู้จะขึ้นหรือจะลง คราวนี้มันกรณีแรกก่อนกรณีแรกเราเดาก่อนนะว่ามันจะย่อยังไม่ไปหรอก คราวนี้ถ้าเราย่อเนี่ย เราก็มาดูว่าเราจะแบ่งไม้เข้าซื้อยังไงบ้าง มาดูที่ time frame เล็กลงลูก อ่ะ อันนี้คือหกสิบ เรามาดูว่าอันนี้ day นี่ day มากดผิดอันนี้เป็น day นะ day เลยมองไม่เห็น เราต้องดูให้เล็กลง อ่ะหกสิบแล้วหกสิบก็พอเห็น คือเราจะมาดูว่าจุดที่จะรับหุ้นตัวเนี้ย จะรับได้ตรงไหนบ้าง เราขยับเป็นสามสิบนะ อ่ะ ถ้าสามสิบนี่ชัดกับเพื่อน ม้าขอให้หนูดูจาก time frame นี้ หนูดูว่าถ้าเราจะแบ่งไม้ตัวเนี้ย เราจะแบ่งได้ทั้งหมดกี่ไม้ มาดูจุดรับแรกก่อนลูก ถ้าจะย่อเนี่ย ย่อกี่บาท ดูสิ ตอบมา
ย่อกี่บาท
ใช่ ถ้ามันจะย่อลงมาต้องไปรับตรงไหน จุดแรก
ถ้ามันจะย่อลงมา
จุดแรกที่จะรับ
ต้องไปรับ
ไอ้ตรงนี้ก็คือแถวแถวราคานี้แหละ
อืม
ราคานี้เลยแหละ ก็ตกรถนี่ ก็ตกรถใช่ไหมงั้นเราต้องซื้อราคานี้ เป็นไม้แรก ของไม้ถัดมาดูจุดรับถัดมาสิ ลงมาอีกหน่อยหนึ่งก็ได้ลูก จะอยู่ประมาณนี้ แถวๆนี้คือกี่บาทลูก ประมาณนี้กี่บาทลูก
สามสิบสามจุดสอง
เอาไปสามสิบสามถ้วนๆเอาตัวเลขง่ายๆ ประมาณสามสิบสามบาท แล้วขอจุดสุดท้ายเลยข้างล่าง อืม แถวนี้สามสิบสองบาท หรือตรงแถวนี้ก็ได้สาม สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้าแถวนี้คือใกล้ๆจุด stop ของเรา เพราะ stop ของเราจริงๆก็คือสามสิบเอ็ดจุดห้าแล้วก็ซื้อแถวนี้สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้าก็ได้ลูก ก็คือเราจะวางแผนไว้ทั้งหมดอะสามไม้ หรือตรงเนี้ยเราสามารถที่จะแบ่งย่อยตามใจฉันเลยว่าเราอยากจะเอาช่วงไหน แต่ว่าช่วงหลักๆก็คือสามจุด เราอาจจะซอยย่อยมากกว่านี้ก็ได้ แต่ถ้าเราเอาหลักๆสามจุดเนี้ยนะ เราจะซื้อไม้แรกตรงเนี้ย ถ้าเราคิดว่ามันย่อ เราก็ซื้อหน่อยหนึ่งก่อน อย่าเพิ่งซื้อเยอะ ขอยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของหนึ่งหมื่นเท่ากับกี่หุ้นลูก
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของหนึ่งหมื่นเท่ากับสองพัน
อืม เออ เพราะฉะนั้นเราจะแบ่งไม้แรกซื้อแต่แถวนี้แหละ สองพันหุ้นก่อน แล้วมารอรับถัดไปเนี่ย จุดที่สอง จุดหลักๆที่สองก็คือประมาณสามสิบสามบาท ขออีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือกี่หุ้น
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เออ ของหนึ่งหมื่นหุ้นที่เราจะซื้อ
สองพัน
เออ ก็เหมือนกัน แล้วก็มาตั้งนี้อีกสองพัน สองพันแถวๆนี้ คราวนี้ไม้สุดท้ายแล้วลูก ม้าขอจุดใกล้ๆจุด stop เลย แถวนี้เลย เนี่ย ตั้งแต่เนี่ยสามสิบสองบาท สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ละแวกเนี้ย ขอที่เหลือ เมื่อกี้เราซื้อไม้แรกสองพัน ไม้ที่สอง สองพัน ที่เหลือก็อีกเท่าไหร่ แล้วอะไรลูก
หกพัน
ใช่ หกพัน เรามารอรับจุดล่างนี้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อแบบนี้แบ่งเป็นสามไม้ ทุนเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณกี่บาทลูก
ทุนเฉลี่ย
อืม หนึ่งหมื่นหุ้นของเราเนี่ย
หนึ่งหมื่นหุ้น
เออ เฉลี่ยแล้ว คิดไม่ไม่ถูกใช่ไหมงง เอาคร่าวๆแล้วกันลูก เพราะเราไม่ได้ใช้เครื่องคิดเลขนะ มันก็จะแบบอยู่ประมาณสามสิบสามแถวๆนี้แหละ หรืออาจจะต่ำกว่าสามสิบสามนิดนึง เพราะว่าเราซื้อไม้ล่างเยอะหน่อยไง อาจจะไม่เกินสามสิบสามก็ได้ อันนี้ถ้าใครว่างลองกดเครื่องคิดเลขดูนะ เพราะเราไม่ได้กดเครื่องคิดเลขกันนะ อ่ะ คราวนี้คือกรณีแรก คราวนี้กรณีถัดไปอะลูก อ่ะ มี time frame week กรณีถัดไปคือเราคิดว่าหุ้นตัวเนี้ย เดี๋ยวจะไปต่อลูก มันอาจจะยังไม่ย่อก็ได้ อาจจะยังไม่ย่อนะ ถ้าเราไปตั้งแบบเมื่อกี้ เราอาจจะได้ของไม่ครบ หรืออาจจะไม่ได้ของ เราต้องทำยังไงรอบนี้ กรณีเนี้ยที่คิดว่าจะไปต่อ เราก็ต้องแบ่งไม้อะ แต่แบ่งไม้ไงดีลูก
อืมแบ่งยังไงดี
เออ รอบที่แล้วเราแบ่งแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซื้อหน่อยเดียวไง ไปหนักเอาข้างล่าง แต่รอบนี้คิดว่าจะไป กลัวไม่ได้ของ ซื้อไปเลยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหม ได้นะ ไม่เป็นไรซื้อห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลย เพราะเราคิดว่าเดี๋ยวมันก็ไป เราซื้อห้าสิบก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของหนึ่งหมื่นหุ้นเท่ากับกี่หุ้นลูก
อืมห้า
ห้าเออ
พัน
ห้าพันมันก็ครึ่งหนึ่งพอดีอะ แล้วก็ซื้อห้าพันแต่แถวตรงนี้แหละ สามสิบสี่จุดเจ็ดห้าเนี่ย อืม โอเคมาก็ได้ ซื้อไปเลย สามสิบสี่จุดเจ็ดห้า ซื้อไปห้าพัน เสร็จแล้วต่อมาพอมันขึ้นไปเนี่ย เราก็ไปซื้อด้านบนต่อ อาจจะซื้อจุดที่มันเบรกตรงไหนเราซื้อตรงนั้น หรือว่ารอมันย่อตรงไหนเราซื้อตรงนั้น โดยเข้าไปดูที่ time frame เล็กลง อาจจะ time frame day time frame หกสิบก็ได้ แล้วก็ไปเข้าตรงจุดตรงนั้นแทน เพิ่มอีก เพื่อให้ครบหนึ่งหมื่นเท่าที่เราต้องการ อันนี้คือแบบที่สอง คราวนี้ก็แบบที่สามเลย ไม่แน่ใจหรอก ดูไม่ออกมันจะขึ้นหรือว่ามันจะลง ไม่แน่ใจ แต่อยากได้ตัวนี้ ทำยังไง
อืมทำยังไง
อืม แบ่งไม้ไงดีรอบนี้
แบ่งยังไงดีอ๋อ
ก็ห้าสิบเท่ากัน เราก็ซื้อไปตั้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย กี่หุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของหนึ่งหมื่น
ห้าพัน
ห้าพันเหมือนเดิม เราซื้อราคานี้เลยห้าพัน แต่คราวนี้ถ้าขึ้นก็คือเหมือนที่บอกไว้เมื่อกี้ เราไปแบ่งซื้อตอนเด็กกับตอนย่อ แต่คราวนี้ถ้ามันลงขึ้นมาล่ะ ถ้ามันลงอย่างที่เราคุยไว้กรณีแรกเนี่ยเราแบ่งเป็นสามไม้ใช่ป่ะ แต่ถ้าคราวนี้เราซื้อไปแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นอีกห้าสิบอ่ะ เราก็ไปซื้อข้างล่างเลยลูก จุดล่างเลยคือสามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้าไม่ก็สามสิบสองบาทเนี่ย ไปซื้อแถวๆข้างล่างนี้อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุนเฉลี่ยก็จะประมาณสามสิบสามหน่อยๆประมาณนี้ อ่ะ คราวนี้ก็คือสามวิธีทั้งหมดที่ม้าไล่ฟังแล้วว่ามีแบบไหนบ้าง สรุประบุเข้าใจยัง การแบ่งไม้เข้าซื้อเนี่ย
อืม
เข้าใจไหมลูก บอกข้อดีให้มาฟังสิ ข้อดีของการแบ่งไม้ถูกต้อง
ข้อดี ไม่ตกรถ
เออ เก่งมาก ข้อแรกไม่ตกรถ อย่าไปกลัวเฮ้ย ถ้าตอนนี้มันมันแพงแล้วเราไม่กล้าซื้อกลัว stop ลึกอะแล้วเราก็ไม่ซื้อมันกลายเป็นว่าตกรถ ข้อนี้เราก็จะขจัดไปได้แล้ว เราไม่ตกรถใช่ไหมลูก แล้วข้อดีล่ะ
อืม
ถัดไปอีก มีอีกไหมข้อดี
อดทน
ฮะอะไรนะ
อดทน
ทนคืออะไรลูก อดทนรอในการซื้อเพิ่ม อันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งอ่ะขออีก ขออีก มีอะไรอีก ข้อดี
มีอีกเหรอ
เออ มีอีกสิ ถ้าเราซื้อข้างล่างตอนย่อไง แสดงว่าเราจะได้ราคาที่ดีกว่าเราซื้อไม้เดียวไง ถ้าเราซื้อไม้เดียวตูมเลย สามสี่จุดเจ็ดห้า แล้วก็จะได้ทุนเท่านี้ไป stop โดนสามบาทไง เสร็จแล้วถ้าถูกไปข้างล่างปุ๊บ ทุนเราจะเหลือแค่ประมาณสามสิบสามลูก ทุนเราจะดีกว่า stop เวลาเราโดน stop ปุ๊บ เราจะขาดทุนน้อยกว่ากรณีที่เราซื้อไม้เดียว สามสี่จุดเจ็ดห้า ถูกไหมลูก อ่ะ อันนี้คือข้อดีของมันนะ และราคาถูกและ stop น้อยด้วย คราวนี้พอเราได้จุดซื้อแล้ว เรามาถามถึงเรื่องจุดขายบ้าง ถ้าเราจะขายแบบแบ่งไม้อะลูก ขอถามจุดขายก่อนละกัน อ่า ดูที่ time frame week นะ จะชัดกว่า จุดขาย time frame week take profit ตรงไหนบ้าง ต่อมา จุดไหน
Take profit ตรงนี้
ใช่ ถ้าเรามีของแล้ว อ่า จุดนั้นน่ะ มันจะจุด จุดที่สองลูกมาขอตามกันนิดนึง จุดแรกเลย เป้าแรกคือกี่บาท
สามสิบแปด
เออ สามสิบแปดบาทคือเป้าแรก อ่ะ เป้าที่สองล่ะ เป้าที่สองกี่บาท
สี่สิบ
อ่ะ เป้าที่สองคือสี่สิบ เป้าที่สาม กี่บาทลูก
สี่สิบสอง
สี่สิบสามเลย ให้มันเลขกลมๆไป สี่สิบสามนะ เป้าที่สามและ ขอเป้าสี่ เป้าสี่คือสี่สิบห้า
สี่สิบห้า
เออ เป้าสาม เออ สี่สามจุดห้า สี่สิบสาม แล้วก็สี่สิบห้าคือเป้าสุดท้ายนะ ทั้งหมดมีสี่เป้า ใช่ไหมลูก คราวนี้การที่เราแบ่งไม้ขายอ่ะ มันก็จะมีข้อดีเหมือนกัน แต่เราจะอธิบายให้ฟังก่อนว่าสมมุตินะ เราอ่ะคิดว่าเป้ามีทั้งหมดสี่เป้า แล้วเป็นไปได้ไหมลูกว่าทุกตัวหุ้นทุกตัวที่เราดูไว้อ่ะ จะตามเป้าหมดเลย เป้าหนึ่ง เป้าสอง เป้าสาม เป้าสี่ เป้าห้า เป็นไปได้ไหม ว่าจะตามแผนที่เราคิดเป๊ะอะ
อืม
เป็นไปได้ไหมลูก ได้ แต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าบางตัวได้เป้าแรกก็จอดแล้วแล้วลูก
อืม
ได้เป้าแรกก็ร่วงแล้ว บางตัวได้แค่สองเป้าก็ร่วงแล้ว เป้าสามเป้าก็ร่วงแล้วก็มี คราวนี้เราก็บอกไม่ได้ว่าตัวที่เราซื้ออยู่เนี่ยมันจะได้กี่เป้า วิธีแก้คือแบ่งไม้ขายนี่เอง โดยเป้าแรกที่เราบอกไว้เนี่ยประมาณสามสิบแปดบาทขอให้แบ่งขายก่อนนะ
อือฮึ
แบ่งสักนิดนิดหน่อยหน่อยก็ได้ อันนี้แล้วแต่เราว่าเราจะแบ่งเท่าไหร่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่เรา เราก็จะดูเป้ามีทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็ซอยแบ่งเอา เพราะว่าถ้าเป้าเนี้ยเราไม่ขายแล้วมันไหลลงมาปุ๊บ กลายเป็นว่าไง หุ้นตัวเนี้ยเราไม่ได้อะไรเลยลูก เขาเรียกว่าได้น้อยดีกว่าไม่ได้ จริงไหม เราก็ต้องขายนิดนิดนึงก่อนอย่างน้อยอะ ถ้าเราขายไปน้อยนึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ดี เอามาย่อลงมาอย่างน้อยเราได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราไม่ขายเลยคือไม่ได้ นี่คือเป้าแรกก็ร่วง แต่ถ้าเราได้เป้าที่สองล่ะ เป้าแรก เราขายไปนิดนึงแล้ว เป้าที่สองขายนิดนึง แล้วพอเป้าสามไม่ถึง เราก็ขายทิ้งทั้งหมดแถวนี้ก็ได้ ก็เราก็ได้สองเป้า ถูกไหมลูก เราก็ถัดไปถ้าได้เป้าสามได้เป้าสี่ด้วยก็คือไล่ไปเรื่อยๆ แต่ปัญหามันคือถ้าเราไม่แบ่งไม้เลยอะ เป้าแรกเราไม่ได้แบ่ง เฮ้ย ได้ตังค์แล้ว พอเป้าสองล่ะ คราวนี้จะเอาไงดีวางไงดี จะร่วงไม่ร่วง ร่วงไม่ร่วงจะขายไม่ขาย จะเริ่มลังเล คราวนี้แต่ถ้าเราขายไปแล้วเป้าแรกอะ ขายไปน้อยหนึ่งแล้ว เป้าที่สองเราจะเริ่มชิวๆแล้ว เออ ถึงเป้าแรกขายนิดนึง หรือยังไงก็คือเราจะไม่ค่อยใจอะ เราจะนิ่งขึ้น อ่ะ ประมาณนี้ คราวนี้เข้าใจอย่างการขายแบบแบ่งไม้ เข้าใจไหมลูก สรุปว่าข้อดีของมันคืออะไร การขายแบบแบ่งไม้อะ ดียังไงบ้าง
ไม่ตกรถไม่ตกรถ
ไม่ตกลงมาตอนซื้อ เขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่าอะไร
อ่า มาลืมแล้ว มันคือไม้ขายหมูใช่ไหม เออ ไม้ขายหมูแปลว่า
แปลว่า
ไม่ใช่ว่าเราขายไปเป้าแรกขายหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงเป้าแรกขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่แบ่งไม้ ปรากฏว่ามันไปเป้าสอง เป้าสาม เป้าสี่ กลายเป็นโอ้โห ฉันขายหมูไปแล้ว เป้าแรก เสียดายอีก เพราะฉะนั้นเมื่อเราถึงเป้าแรกเราก็อาจจะแบ่งขายบางส่วนแต่ยังไม่ต้องขายหมดไง แต่ถ้ามันร่วงค่อยขายหมด หรือว่าถ้ามันขึ้นไปเราค่อยแบ่งขายไปเรื่อย กรณีนี้ข้อดีก็คือไม่ขายหมู ข้อดีถัดไปล่ะคืออะไรลูก
ข้อดีถัดไป
อืม
อืม อืมข้อดีต่อไป
เออ เมื่อกี้มาพูดไปแล้ว
ขายหมู
ได้บ้างดีกว่าไม่ได้ไง ดีกว่าไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ขายตรงนี้แล้วร่วงลงมาก็ไม่ได้เลย ก็คือยังไงซะ การเข้าซื้อหุ้นเราในตัวเนี้ย ต้องได้บ้างแหละ อย่างน้อยต้องต้องได้นิดได้หน่อยก็ยังดี ก็คือได้บ้างดีกว่าไม่ได้ และสุดท้ายก็คือว่าทำให้ใจนิ่งขึ้น ที่มาบอกเนี่ย ข้อนี้เป็นข้อที่บางคนอาจจะไม่ได้คิดถึงข้อนี้ แต่ว่าถ้าลองทำแล้วเนี่ย จะรู้สึกเลยว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ใจเราจะนิ่งขึ้นลูกนะ อันนี้คือข้อดีของมัน เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะมาพูดกันอยู่แค่ตัวเดียว เพราะเป็นกรณีศึกษาในเรื่องการแบ่งไม้ซื้อขายหุ้น โอเค เข้าใจไหมลูก ทั้งซื้อทั้งขายนะ
อือหือ
จบอันนะวันนี้ ครูยาวันนี้ มา บอกลาพี่ๆก่อนลูก เดี๋ยวให้พี่ๆต้องลองไปทำแบ่งไม้ซื้อขายกันบ้าง
ฝากกด subscribe กดกระดิ่งจะได้คลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Lin Xili ด้วยนะคะ บ๊ายบาย